สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เนเน่อยู่ที่โป่งแยงที่เชียงใหม่นะคะ และอย่างที่เห็นป้ายข้างหลังนะคะ อยู่ในงานวิ่งโป่งแยงเทรลรันค่ะสำหรับใครที่เป็นนักวิ่งนะคะ ต้องรู้จักงานนี้แน่นอน เพราะว่างานนี้เป็นงานที่มีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังมากๆนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเป็นหนึ่งในงานนะคะ ที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีชื่อเสียงในวงการนักวิ่ง แล้วก็ดึงนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เป็นนักวิ่งนี่แหละ เพราะหลังจากที่เขามาวิ่งเสร็จแล้วเขาก็จะท่องเที่ยวกันอยู่ในประเทศไทยกันเป็นระยะเวลาหนึ่งเลยนะคะโป่งแยงเทรลเนี่ยก็เป็นงานวิ่งของการวิ่ง ultramarathon ค่ะ ถามว่า ultramarathon เนี่ยมันแตกต่างกับงานวิ่งอื่นๆยังไงเนาะเล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะ ตัวมาราธอนธรรมดาเนี่ยเราวิ่งกันประมาณ 42 กิโลนะคะซึ่ง 42 กิโลเนี่ยสำหรับคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยรู้สึกว่าหุยเยอะนะ ยาวนะ ยากแล้ว แต่สำหรับนักวิ่งที่เป็น ultramarathon นะคะต้องบอกเลยสำหรับเขาเนี่ยจิ๊บจิ๊บปลาซิวเลยนะคะ 42 กิโลเนี่ยสบายๆ เพราะเขาวิ่งกัน 50 กิโล 100 กิโล 120 กิโล แล้วก็ 160 กิโลเลยค่ะ นี่นะคะ นี่คือ งานปล่อยตัวครั้งนี้นะคะ ใช้พื้นที่ของไอนาราคาเฟ่นะคะโป่งแยงเทรลรัน เป็นหนึ่งในสถานท่องเที่ยวที่ แม่ริมนะคะ ที่โป่งแยงเนี่ยแหละ ก็เป็นร้านนะคะที่ทำสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ นี่ค่ะนักวิ่งมากันเยอะเลยค่ะจากหลายที่เลยอ้อยฮัลโหล ฮัลโหล
มากับใครเนี่ย
มาโปรโมท
อ๋อ
เอาเลยขออนุญาตสัมภาษณ์เลยนะคะ ทุกคนคะรู้จักกับนักวิ่งสาวสวยคุณออยนะคะ ออยนี่คือเป็นหนึ่งในอินฟลูเอนเซอร์นักวิ่งเลยนะคะ
ขอบคุณมาก
วันนี้มาโปรโมทนะคะ ว่าโป่งแยงเทรลรันเนี่ยเป็นงานวิ่งที่ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาสู่ประเทศไทยเนาะ
ใช่
นะอันนี้ออยมาวิ่งบ่อยหรือเปล่าคะที่งานวิ่งโป่งแยงมาเป็นครั้งที่เท่าไหร่ละคะ
7 ปีแล้ว
7 ปีของการวิ่งเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยโป่งแยงเนี่ยวิวัฒนาการเขามายังไง
แรกๆก็บ้านๆแรกๆก็บ้านๆก็คือไม่ได้อลังการอะไรแต่พอหลังจากนั้นพี่หนำก็พัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถามว่าถ้ามางานเทรลที่ไหนเนี่ย อิ่มหนำสำราญ <laughs> ต้องบอกว่า
ดูแลดี
ดูแลดีน้ำท่าอาหารครบพร้อมต้องที่นี่แน่นอน
อ๋อแล้วอันนี้นี่โป่งแยงเทรลรันเนี่ยมีชื่อเสียงในต่างประเทศมากๆด้วยใช่ไหม
ใช่ มือชื่อเสียงก็เพราะว่าต่างชาติมาวิ่งเยอะ ที่นี่ต่างชาติมาวิ่งเยอะอ่าฮะรับประกันได้ที่นี่สนุกแล้วก็ปีนี้ครบรอบ10
ค่ะ
ปีด้วยวันนี้วิ่ง100 ไมล์
โอ้ ร้อยไมล์ ร้อยไมล์นี่คือกี่กิโลนะ
106จริงๆมา100 ไมล์มันคือ166 โลแต่รอ้บนี้เนี่ยน่าจะ162ก็ไม่รู้ว่าจะแถมหรือเปล่า
โอ โอ้
เออ
บางทีมีแถมๆด้วยเหรอเพราะมันวิ่งบนภูเขาเนาะบางทีมันควบคุมไม่ค่อยได้จะได้อยู่ด้วยกันสำหรับคนที่วิ่งแบบ160
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
กิโลเนาะมันประมาณ160กว่ากิโลใช่ไหมอันนี้ใช้เวลาวิ่งนานเท่าไหร่คะ
ใช่ใช่ เขาให้ cut off 48 ชั่วโมง
48 ชั่วโมงให้วิ่งได้2 วันนอนกันบ้างไหมคะ
ใช่ ถ้ามีเวลาก็นอน
แล้วถ้าไม่มีก็
ก็ไม่นอน
โอ้
ต้องบอกด้วยวันนี้เป็นเมน
ดุมาก โอ้โหประกาศออกไลฟ์สดเลยเหรอ
ถูกต้องถูกต้องไม่ให้รู้กันไปเลยว่าผู้หญิงทำอะไรก็ได้
ใช่ ผู้หญิงเราไม่มีข้อจำกัดในการลุยอันนี้
เป็นวันแรกเนี่ย
นักวิ่งออยนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้า
Oily Story
ออย Story เดี๋ยวนี้จะแปะไว้ให้ในคอมเมนต์ด้วยนะ ถ้าใครอยากเข้าวงการวิ่ง trail นะคะ ไปติดตามออยได้ออยเป็นโค้ชด้วยใช่ไหมไปติดตามโค้ชออยกันได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลย ดีใจที่ได้เจอ ได้รออยู่ข้างล่าง ขอบคุณค่ะ แหมอุตส่าห์เจอเพื่อนนักวิ่งนะคะ ออยเนี่ยค่ะโค้ชออยนะต้องบอกว่ารู้จักกันตอนสมัยที่เน่วิ่งมาราธอนนะคะ แต่ว่าเธอ hardcore มากๆ อย่างที่บอกนะสำหรับนักวิ่งที่เป็น ultramarathon นะคะ 42 กิโลเนี่ย จิบจิบชิวๆนะปลาซิวมากๆเลยเขาวิ่งกัน 50 กิโล ซึ่งตอนนี้เพื่อนรักนะคะ <laughs> ยาวไปจนถึง 160 กิโลเลยนะคะ ซึ่งวิ่งกัน cut off คือให้เวลาสูงสุดอยู่ที่ 48 ชั่วโมง ก็คือให้วิ่งไปเลย 2 วันฉ่ำๆกันไปนะคะ นี่บรรยากาศนะคะ ภูเขา ล้อมรอบด้วยภูเขาและต้นไม้นะคะล้อมรอบด้วยภูเขาและต้นไม้ แล้วก็ทุกคนก็จะวิ่งกันอย่าง ระยะโหดๆนะคะ
The shuttle bus back to your location or
นี่นะคะ
your resort.
มีชาวต่างชาติก็วิ่งกันเยอะแยะเลย อันนี้เมื่อตะกี้เนเน่ได้สัมภาษณ์ไปนะ เดี๋ยวยังไงจะตัดเป็นคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ก็มีทั้ง เป็นชาวอเมริกัน ชาวบราซิลนะคะ แล้วก็มีชาวเบลเยียมนะคะที่จะมาวิ่งด้วยในงานวันนี้ นี่ก็คือบรรยากาศการวิ่งนะคะ
ตอนนี้ drop bag station ของเราเปิดให้บริการแล้วนะคะนักวิ่ง
ฝนเริ่มตกแล้วล่ะทุกคน แต่ว่า
160 และนักวิ่งระยะ 50 กิโลเมตรค่ะเชิญฝากของได้เลย
น่าจะเป็นข่าวดี ฝนตกนี้น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับนักวิ่งนะคะ เพราะว่าถือว่า อากาศดีเนาะ อากาศดีนะคะสำหรับการวิ่ง
เข้ามาค่ะ 16นาฬิกา41 นาทีนะคะ อีกไม่ช้าเราจะปล่อยตัวนักวิ่ง 2 ระยะค่ะ ในเวลา 17 นาฬิกาตรงยังพอมีช่วงเวลาที่จะเตรียมพร้อมกันอีกสักเล็กน้อยนะคะ
เดี๋ยวยังไงคงจะไม่ได้อยู่จนให้ทุกคนได้เห็นภาพตอนปล่อยตัวนะ เพราะว่าถ้าเขาปล่อยตัวแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยจะกลับไม่ได้ เพราะว่าเขาจะวิ่งกันเต็มถนนเลย แล้วก็รถก็จะออกไม่ได้นะคะละค่ะพาทุกคนมาได้เห็นเผื่อใครไม่เคยรู้จักโป่งแยงเทรลรัน ซึ่งเป็นหนึ่งในงานวิ่งงานกีฬานะคะของเชียงใหม่ที่เริ่มจากการจัดที่เป็นแบบจัดกันเองบ้านๆนะคะ จนตอนนี้มีชื่อเสียงโด่งดัง มีชาวต่างชาติมาวิ่งกันมากมายนะคะ ทุกปีในช่วงระยะเวลาประมาณนี้มีโป่งแยงเทรลรันเมื่อไหร่ในบริเวณของแม่ริมเนี่ยเต็มไปหมดเลยโรงแรมคือเต็มไปหมดเลย ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทยได้เป็นอย่างมากเลยค่ะ ยังไงนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะ ให้กำลังใจให้กับนักวิ่งทั้งหลายด้วยนะคะโอเค ตอนนี้ฟ้าดำแล้วเดี๋ยวเขาจะปล่อยตัวด้วยนะ เดี๋ยวนี้จะออกไปไม่ได้นะทุกคน ค่ะมาดูนักวิ่งหลาย ๆ คนนะคะ ก็เริ่มเข้าสู่ position แล้ว จุดเริ่มต้นของเขาจะอยู่ตรงนู้น เห็นไหมตรงนู้นค่ะอันนี้คือจุดที่เขา
ต้อนรับนักวิ่ง
security นะคะ ให้เข้าไปได้เฉพาะนักวิ่งเท่านั้น นี่ดูแถวยาวไปถึงนู่นเลยทุกคน มิสเตอร์คลาวบอกว่าปีที่แล้วไป trail แม่แจ่มมาติดใจเชียงใหม่เลยครับ ใช่ไหมล่ะ ประเทศไทยเรามีดีหลายเรื่องนะ ด้วยภูมิประเทศของเรานะคะ เป็นที่ถูกอกถูกใจของนักวิ่งชาวต่างชาติหลายคนเลยนะโอ้โหคิวยาวแม่ทุกคน โอเค ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเนเน่นะคะ จะขออนุญาตอีก 15 นาทีแน่กว่าเขาจะปล่อยตัว กลัวจะกลับบ้านไม่ได้ด้วยฝนตกด้วยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงขอบคุณทุกคนที่มาดูกันนะคะ ให้กำลังใจกับพี่ๆนักวิ่งทุกคนก็ด้วยนะคะ สู้ๆ เปียกค่ะ <laughs> แล้ว ยังไปไม่ถึงรถเลยนะ มาเชียร์นักวิ่งโป่งแยงเทรลแต่ตอนนี้นะ หลบฝนอยู่ที่หลังคาใกล้ๆนี้นะคะ อยู่ค่ะเปียกเท่านักวิ่งแล้วค่ะพี่เขาบอก